ทำไมถึงยอมเป็นหนี้เพื่อลงทุนอสังหา สวัสดีครับ นี่คือปลดแอกงานประจำ PODCAST ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า PODCAST นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ เพราะผมตั้งใจทำมาเพื่อคนที่ต้องการอยากจะปลดแอกชีวิตจากงานประจำอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณพร้อมและสามารถที่จะฟังต่อได้ก็สามารถเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ทำไมถึงยอมเป็นหนี้เพื่อลงทุนอสังหานะครับสำหรับคนที่ลงทุนอสังหาอยู่แล้ว หรือคนที่เคยอ่านหนังสือของโรเบิร์ตคิโยสกิก็พอจะรู้ว่า คำว่าหนี้เนี่ยมันมีทั้งหนี้ดีและหนี้เลวหนี้ดีก็คือว่าหนี้ที่ทำให้ก่อให้เกิดรายได้ทำให้เรามีเงินเข้ามา ส่วนหนี้เลวก็คือทำให้เรามีเงินออกจากชีวิตเราออกไปใช่ไหมครับ แต่คอนเทนต์ในวันนี้หรือว่าใน episode นี้ผมจะไม่ได้มาพูดเรื่องนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ทางลูกเพจนะครับ ถามผมมาว่า แอดมินจัดการกับความกลัวยังไง ตอนที่กู้ลงทุนอสังหาทรัพย์แรก นี่คือคำถามนะครับจากเพื่อนสมาชิกที่เรียนคอร์สลงทุนคอนโดให้เช่ากับทางเพจนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะมี section ในการไลฟ์สดเพื่อถามตอบคำถามของคนที่เรียนอยู่แล้วนะครับ เอ่อก็เป็นหนึ่งสมาชิกคนหนึ่งนะครับที่เขาถามมา ต้องบอกว่า สิ่งที่ผมตอบออกไปนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ในสมอง ซึ่งเป็นความคิดแรกของผมเลยตั้งแต่เห็นคำถามเนี้ย คำถามว่าจัดการกับความกลัวยังไงตอนที่กู้ลงทุนอสังหาทรัพย์แรก ผมตอบออกไปแบบนี้เลยครับว่า อยู่แบบนี้ต่อไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น นี่คือความคิดและเป็นตัวที่ทำให้ผมอะตัดสินใจกู้ซื้ออสังหาเพื่อมาปล่อยเช่าแล้วสร้าง passive income คือตอนนั้นน่ะตอนที่ผมลงทุนทรัพย์แรกนะครับ ผมทำงานประจำมา สอง ปีแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าสิ้นหวังกับชีวิตมากๆ ปีแรกที่ผมทำงานนะ เงินเดือนผมปรับขึ้น เจ็ดร้อย ผมเข้ากลางปีเนาะอ่ามันปรับขึ้นประมาณ เจ็ดร้อย นะครับ จริงอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานต่อๆไปเนี่ย เดี๋ยวเงินเดือนเราก็เยอะขึ้นเองถูกไหมครับ แต่ ต้องบอกว่าผมอะเห็นชีวิตรุ่นพี่ที่ทำงานมาแบบทุกช่วงวัยแล้วอะตั้งแต่ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ จนถึง หกสิบ จนถึงเกษียณแล้วอะ คือพอเห็นพวกนั้นแล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ชีวิตอย่างที่เราต้องการเลยอะ คือ หลายคนที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปแล้วแต่สภาพคือไม่ไหวเลย คือผมไม่ว่าพี่เขานะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่เขาจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขอะ ผมไม่รู้ แต่ผมไม่สนใจอะ ผมไม่เอาอะ คือมัน เอ่อ หลายๆคนผมไม่แน่ใจแล้วกัน เพื่อนๆลองสังเกตที่พี่ที่ทำงานแล้วกัน ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เขาไลฟ์สไตล์ดี โอเค ก็เอาหน้าเป็นเยี่ยงอย่าง แต่ถ้าคนไหนที่แบบ โอ้โห ลูกก็มีบ้านก็มี แต่แบบ อย่างที่พี่ผมเนี่ย บ้านตอนกลางวันยังไม่เคยเห็นเลยบ้านตัวเองเป็นยังไง ถ้าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ชีวิตของเราแล้วกันส่วนคนที่ happy happy หน่อยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนโสดนะครับก็ยังไม่ได้แต่งงานหรือไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเฮ้ยรวยรวยหรูๆหราๆเลยนะครับแต่ชีวิตเราไม่ใช่อย่างนั้นไงผมผมก็คงต้องมีเมียมีลูกแหละนะผมคิดอย่างนี้นะครับแต่เออ เราก็เลยคิดว่าอยู่แบบนี้ต่อไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ เออคือถ้าผมยังเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะผมก็คิดว่าผมก็คงหนีไม่พ้น เดี๋ยวชีวิตผมเนี่ยก็จะเป็นแบบรุ่นพี่พวกนั้นอยู่ดีนะครับ คือจะมีอะไรแตกต่างถ้าเรายังทำแบบเดิม ผมก็เลยตั้งใจศึกษาเรียนรู้เรื่องการลงทุนอสังหาทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงินจนทำให้ผมเนี่ยสามารถหาทรัพย์ดีราคาถูกและลงทุนได้จริงนะครับ เอ่อแต่ต้องออกตัวก่อนนะว่าทรัพย์แรกที่ผมลงทุนเนี่ยมันมีมูลค่าแค่ สี่แสน บาทซึ่งถือว่าเป็นทรัพย์เล็กนะทรัพย์เล็กมากด้วย คำตอบของการจัดการความกลัวของผมก็คือผมเริ่มต้นจากทรัพย์เล็กๆก่อนแล้วค่อยขยาย พอผมลงทุนทรัพย์แรกไปได้เนี่ยสักประมาณสามเดือนพอผมเริ่มเห็นค่าเช่าจริงเริ่มเห็นเงินจริงพอเวลาเราได้ได้ค่าเช่าใช่ไหมครับเวลาเราได้ค่าเช่าเนี่ยเราจะได้ทั้งค่าเช่าสองเดือนแรกแล้วก็ค่ามัดจำห้องเนาะมันหลักๆมันจะประมาณสามเดือนโอ้เราก็ได้เงินมาแบบสบายใจแล้วก็สัญญาอย่างน้อยก็หนึ่งปีถูกไหมคือเราแบบสบายใจแล้วอะเงินเข้ามาสามเดือนแล้วก็มีเงินประกันอีกเงี้ย คือคือทรัพย์แรกเราก็ได้เป็นหมื่นแล้วอะนะตอนนั้นนะครับเพราะรวมกับเงินมัดจำของเขาด้วยแล้วก็สัญญาหนึ่งปีก็รับมาตลอดทำไมถ้าเกิดเขาผิดสัญญาอะไรยังไงเรายึดได้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสบายใจมากกับการลงทุนทรัพย์คอนโดให้เช่าเนี้ยไปพอลงทุนไปได้สักสามเดือนเริ่มเห็นเงินจริงใช่ไหมผมก็เริ่มสนุกผมก็เริ่มมีความสุขแล้วผมก็เริ่มติดใจใช่ไหมหลังจากนั้นผมก็เลยลุยแหลกเลยครับหาทรัพย์เพิ่มผมเริ่มลงทุนจาก ขยายพอร์ตลงทุนไปเป็นทรัพย์หลักล้านมากขึ้นนะครับก็ไปลงทุนที่เป็นเป็นแบบราคาประมาณหนึ่งล้านอะไรอย่างเงี้ยจนปัจจุบันเนี่ยตอนนี้นะอย่างที่บอกผมมีทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยห้าทรัพย์แล้วแล้วก็รวมค่าเช่าทุกทรัพย์รวมกันนะครับคือ ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ มันอาจจะไม่เยอะหรอกสำหรับคนบางคนนะอาจจะไม่เยอะหรอกนะครับแต่ผมว่าผมอะ ชีวิตผมเริ่มจะแตกต่างบ้างแล้วนะ เออเพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนที่ผมอายุสามสิบใช่ไหมผมจะซื้อรถคันใหม่หรือจะดาวบ้านหลังใหม่สักหลังเนี่ยผมก็มีทางเลือกแล้วคือผมไม่ต้องใช้เงินเดือนของตัวเองมาซื้อไม่ต้องใช้ โอ ที โบนัสอะไรมาซื้อผมมีนี่ไงมีทรัพย์สินที่มันสร้างกระแสเงินสดให้ผมแล้วก็มันมีมูลค่าให้ตัวเองวันเวลาผ่านไปหนี้ผมลดลงมูลค่าของอสังหาเพิ่มขึ้น Passive Income ผมเยอะขึ้น ผมว่าผมก็มีทางเลือกแล้วอะชีวิตผมก็เริ่มเบาไปทางนึงแล้วอะ เออผมรู้สึกว่ามันก็เริ่มจะแตกต่างนะครับ เพราะกำไรของแต่ละทรัพย์ของผมในตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมตัดสินใจขายทุกทรัพย์เลยนะที่บอกว่าผมเป็น มีห้าทรัพย์เนี่ยคืออย่างน้อยได้กำไรแน่นอนหนึ่งล้านบาท ขายตอนนี้เลยนะได้กำไรแน่นอนหนึ่งล้านบาทเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเราซื้อได้ต่ำกว่าราคาตลาดอยู่แล้วถูกไหมครับอ่าแล้วก็มูลค่ามันปรับมาสองปีเนี่ยคือมันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับมันก็ขึ้นมาเยอะแล้ว ต้องบอกเลยว่า เอ่อหนึ่งล้านบาทเนี่ยยังไม่รวมกับ passive income ที่ผมเก็บสะสมมาตลอดนะครับ แค่นี้ผมก็คิดว่า ผมก็เริ่มยิ้มให้กับชีวิตของตัวเองได้แล้วแหละ ผมก็ คือผมจะไม่กลัวเลย ถ้าผมลงทุนแบบผมมีความรู้อะแต่ที่ผมจะกลัวมากที่สุดนะ คือรู้ทั้งรู้ว่าชีวิตจะไม่ดีขึ้น แต่ยังไม่ยอมลงมือทำนะครับ ต้องบอกว่า สามหมื่น บาทที่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่เยอะไม่น้อยสำหรับคนบางคนนะ คือพอหักค่าผ่อนแล้วผมเหลือประมาณเน็ตประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ คือมันอาจจะดูน้อยมากสำหรับคนที่หมิ่นเงินสำหรับคนที่ดูถูกเงิน ผมบอกเลยว่าไอ้คนพวกนี้นะครับ ไม่ว่าเราอ่ะจะหามาได้กี่หมื่นกี่แสนบาทก็ตามนะ มันก็จะมองว่าน้อยเสมอ เชื่อเถอะว่าต่อให้คุณหารายได้เสริมหรือหาอาชีพเสริมเนี่ยได้แม้แต่บาทสองบาท มันก็ยังมีค่ามากกว่าไอ้คนพวกนี้อยู่ดีนะครับ โอเค ลงมือทำเถอะ ลงมือทำโดยการที่เรียนรู้ก่อนก่อนที่จะลองมือทำนะครับ Wakeup ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิต ไม่ใช่ให้ชีวิตถูกใช้ ฝากติดตามปลดแอกงานประจำ PODCAST ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ